وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
แท้จริง นี่คือประชาชาติของพวกเจ้า เป็นประชาชาติเดียวกัน และข้าคือพระเจ้าของพวกเจ้า ฉะนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงต่อข้าเถิด สุเราะห์อัลมุมีน อายัตที่ 52 การสร้างความรักความสามัคคีในสังคมนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน เราจะต้องช่วยกันทำให้สังคมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โรงเรียนบ้านลากอ ตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 7 ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขต 2 ให้บริการการเรียนการสอนแก่ชุมชนรอบข้าง ได้แก่ชุมชน หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 6 รวมถึงชุมชนรอบนอกที่ได้เห็นถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของโรงเรียนบ้านลากอ นำมาสู่ผลผลิตนักเรียนที่มียอดเพิ่มขึ้นในแต่ละปีการศึกษา สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ บ้าน โรงเรียน มัสยิด เป็นสถานที่ที่สร้างคุณธรรม สร้างความรักความอบอุ่น และสร้างทุกคนให้เป็นคนดีของสังคม โครงการบรม หรือบ้าน โรงเรียน มัสยิด เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนบ้านลากอ ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยได้บูรณาการร่วมกับชุมชน พร้อมด้วยผู้นำชุมชน และผู้นำศาสนา ทำกิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยเริ่มจากบ้านเป็นสถาบันหลักไปสู่รั้วของโรงเรียนที่มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ผู้ซึ่งพร้อมขัดเกลาจิตใจ บ่มเพาะความดีให้แก่นักเรียน ประสานด้วยความจงรักภักดี ความใส่ใจ และปฏิบัติตามหลักของศาสนาอิสลาม สู่การเรียนรู้ในส่วนของมัสยิด ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติศาสนกิจละหมาดให้เป็นไปตามบทบัญญัติหลักของอิสลาม นอกจากนี้โรงเรียนและชุมชน ได้จัดตั้งครอบครัวสาธิตในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม โดยมีชื่อว่าครอบครัวแกนนำ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการอบรมสั่งสอนบุตรหลานให้อยู่ภายใต้หลักของศาสนา เข้าใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ทั้งนี้ยังได้สร้างความอบอุ่น ความเข้าใจ และสัมพันธภาพระหว่างพ่อ แม่ และลูก โดยนำกระบวนการต่างๆ มาใช้ในครอบครัว เพื่อให้เกิดความมีคุณธรรม และจริยธรรม รวมถึงการใช้ชีวิตในส่วนของมัสยิด นักเรียนโรงเรียนบ้านลากอ ถูกบ่มเพาะให้มีอุปนิสัยที่รักการละหมาดญะมาอะห์หรือการละหมาดพร้อมๆกัน เพื่อผลบุญที่มากกว่าการละหมาดผู้เดียว โดยได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีจากมัสยิดในชุมชน ร่วมกับสถานศึกษาในส่วนของศาสนา นั่นคือโรงเรียนตาดีกา กิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้นมา ล้วนแต่ให้ความสำคัญต่อชุมชนละแวกรั้วโรงเรียน กับโครงการที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ อาซูรอสัมพันธ์ จะเห็นได้ว่าโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างมาก โดยมีชุมชนต่างๆ มาเข้าร่วมกิจกรรม การกวนขนมอาซูรอ เพื่อสร้างพลังสามัคคี ความรัก และความกลมเกลียวต่อกัน โดยจัดให้มีการแข่งขันและการละเล่นต่างๆ ทั้งนี้กิจกรรมได้สำเร็จและลุล่วงไปด้วยความสนุกสนานและความสามัคคีต่อกัน รวมถึงความร่วมไม้ร่วมมือในการสร้างอาคารละหมาด ภายในโรงเรียนซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่โรงเรียนและชุมชน ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาจิตใจให้เข้าสู่ความรักความเมตตาตามหลักธรรมของศาสนา โดยได้รับความสามัคคีจากคณะกรรมการสถานศึกษาและชาวบ้านในชุมชนมาร่วมกันพัฒนาและ สร้างสถานแห่งนี้ขึ้นมา ส่วนหนึ่งผ่านกระบวนการรับบริจาคในการจัดงานการกุศล เพื่อหารายได้มาสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารละหมาด ผลสัมฤทธิ์ในการจัดงานเราได้เห็นถึงความตั้งใจ มุ่งมั่น ขมักเขม้นของชุมชน คณะครู และนักเรียนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาสนับสนุนและอนุเคราะห์ต่างๆ แก่โรงเรียน ทำให้เกิดอาคารนี้ขึ้นมาโดยตรงตามเป้าประสงค์ของโรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างดี นักเรียนและบุคลากรรวมถึงชุมชนสามารถใช้สถานที่แห่งนี้ในการละหมาดและอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน เพราะการละหมาดคือเสาหลักของศาสนา โรงเรียนของเราจึงให้ความสำคัญในการละหมาด โดยเริ่มฝึกฝนตั้งแต่นักเรียนระดับอนุบาลไปจนถึงประถมศึกษา โดยมีครูผู้ควบคุมการละหมาดร่วมด้วยคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อความถูกต้องและความเรียบร้อยในการปฏิบัติศาสนกิจด้วยกัน ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ถึงผลสัมฤทธิ์ที่ปรากฏอย่างชัดเจน นำมาสู่ความสำเร็จในกระบวนการความร่วมมือระหว่าง บ้าน โรงเรียน และมัสยิด เกิดเป็นองค์ประกอบสำคัญในความตั้งใจของผู้บริหาร คณะครู ที่มีต่อผลผลิตของนักเรียนตัวน้อยๆ โดยการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม โดยการนำหลักทางศาสนามาเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของเด็กและเยาวชนในชุมชน ทั้งยังเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ศึกษาหลักศาสนาและนำหลักศาสนามาปฏิบัติในครอบครัวและชุมชน และสร้างความผูกพันความอบอุ่นภายในครอบครัวส่งผลให้เกิดชุมชนคุณธรรม ภายใต้การทำงานอย่างตั้งใจของผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ประธาน และคณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมด้วยผู้บริหารและคณะครู บุคลากร โรงเรียนบ้านลากอ